นะครับเพลงต่อไปนะครับ ที่ผมจะยกตัวอย่าง ชื่อเพลงว่าอำนาจราคะจากวง Fierce Panic เหมือนกันนะครับ เพลงนี้เริ่มต้นขึ้นมาปุ๊บ ก็จะเป็นการใช้ diminished half whole step เลยนะครับ มันจะเล่นเป็นอย่างนี้ก่อน มันจะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือ มันคือโน้ตในสเกลตรงๆเลย แต่ผมแค่นำมาร้อยเรียงเล่นบางตัว เว้นตัวบ้าง ให้มันกลายเป็น riff จังหวะขึ้นมาคราวนี้ความง่ายของการเล่น diminish ก็มีอยู่ก็คือ ผมจะคิดแบบนี้ว่าการเลื่อน position นิ้วเลื่อนตำแหน่งมันอะ ผมจะคิดเป็นคู่3 minor อย่างเช่น ผมเล่น position ที่ตรงช่องที่1เนี่ยนิ้วชี้ตรงนี้ครับ แล้วเล่นเป็นสเกลของมันก่อน ทางนิ้วที่ผมใช้เนี่ยผมสามารถเลื่อนขึ้นมาเป็นคู่3 minor ได้ก็คือจากช่องที่1ผมเลื่อนมาช่องที่4ตรงที่นิ้วก้อยวาง แล้วก็เล่นทางนิ้วเหมือนเดิม มันก็จะเป็นอีก position ใหม่ที่สามารถเล่น diminish ได้ หรือถ้าอยากเข้าไปอีกก็ทำเหมือนเดิมครับเอานิ้วชี้ไปวางตรงนิ้วก้อยแทน แล้วมันก็จะเป็น step เดิม อันนี้นะครับ คราวนี้กลับมาที่ intro เนี่ยตอนลูกสุดท้ายเนี่ยผมใช้วิธีการเลื่อน position จากที่เล่นสะบัดเหมือนเดิม ผมมาเลื่อน position ก่อนแล้วค่อยเล่นให้มันเป็น2ตำแหน่ง เต็มๆมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ คราวนี้หลังจากนี้มันจะเป็นการเล่นโน้ตผมเรียกว่าโน้ต arpeggio แล้วกัน แต่เล่น arpeggio บางตัว มันจะเป็นอย่างนี้กันนะครับ อันนี้ผมได้มาจากการเล่น power chord ในโน้ตของ dim เลย dim ที่ผมเล่นมันจะเป็น ผมก็เล่นเป็น power chord ก่อนเลย คราวนี้พอได้ปุ๊บคอร์ดแรก ผมก็เล่น arpeggio ตัวของคอร์ดมันเลย แต่ผมไม่เล่นตัว 5 ผมเล่นเป็นตัว octave คราวนี้พอคอร์ดที่2เนี่ยเป็นคอร์ดนี้ คอร์ด C ผมก็เล่นตัว 7 กับตัวมันแล้วก็ตัว 5 คราวนี้คอร์ดต่อไปผมเลื่อนมาเล่นคอร์ดนี้ก่อน คราวนี้ฟอร์มการเล่นมันจะเหมือนคอร์ดเมื่อกี้เลย คอร์ดสุดท้ายก็เล่นทางเดิม นะครับเพลงนี้ผมจะใช้ diminish เยอะมาก คราวนี้พอเข้าท่อน verse ก่อนร้องเนี่ย verse มันจะเป็นแบบนี้ครับ ท่อน verse มันจะเป็นอย่างนี้ ก็คือ โน้ตเหมือนเดิมโน้ตสเกล diminish เหมือนเดิม เห็นไหม โน้ตในสเกล dim เลย ก็เป็นโน้ตเดิม ส่วนอันนี้มันจะเป็นการเล่น chromatic approach นะครับ ก็คือ แต่ก็เอาวิธีการเล่นของ diminish มาผสมก่อน มันจะกลายเป็น chromatic มันก็จะเป็นในรูปของท่อน verse แบบนี้ อันนี้ไอ้ส่วนสุดท้ายที่ใช้กับเพลงอำนาจราคะเนี่ย มันคือท่อนพักก่อนที่จะไปต่อ มันจะเล่นอย่างนี้ อันนี้นะครับ ก็ เหมือนเดิมใช้สูตรดิมเหมือนเดิม มันจะมี2ส่วนส่วนแรกคือ อันนี้ก็คือดิม ส่วนอันเนี้ย ถ้าคิดตามทฤษฎีก็คือมันเป็น B minor ปกติ ที่มีโน้ต flat 5 เพิ่มเข้ามา แต่ตอนที่ผมคิดผมคิดเอาง่ายๆเข้าว่าก็คือ ผมเล่นแบบนี้แล้วผมก็เลื่อนมา1เสียง แล้วก็วางนิ้วเหมือนเดิม แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ลูกต่อไป มันจะเป็น อีกทีนะครับ อันนี้สังเกตว่าครึ่งแรกมันจะเป็น diminish ตรงๆ โน้ตเนี้ย ตอนนี้ไอ้โน้ตนี้ก็คือ มันก็มาจากที่ผมเล่นโครมาติกตอนแรกไว้ ผมก็มาใช้ต่อ แล้วก็ อันนี้ก็อยู่ในสเกล minor ปกติ ครับผมประมาณนี้นะครับ การนำเอา diminish มาใช้กับเพลงร็อกเมทัล ในแบบของผม อาจจะฟังดูงงๆบ้างนะครับ ก็ลองดูลองเล่นสเกล diminish ซ้ำๆให้หูมันได้จำ sound จำเสียงจำภาพโทนของมันก่อน แล้วค่อยนำเอาไปสร้างเพลงของเรานะครับ ลองดูครับ ขอบคุณครับ